เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้เป็นหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่องรินรดานะคะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับโยมาก เพราะว่าเพิ่งเข้ามารันวงการภาพยนตร์หลังจากที่ห่างหายไปนานมาก แล้วก็มารับบทนำด้วย
อืม
ดีใจเป็นเกียรติกดดัน อยากทำให้ดีที่สุดเพราะว่าไม่รู้ว่าในในอนาคตจะมีโอกาสแบบนี้อีกหรือเปล่าค่ะ
เออยิ่งหนังมันเป็นชื่อเราอะเนาะ
ใช่ค่ะ
มันยิ่งเหมือนเป็นโลโก้เป็นแบบในตัวเราเลย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างความยากง่ายเรื่องนี้
คือยากสำหรับตัวโยมากเพราะว่าการที่จะเป็นผีอะค่ะมันต้องใช้ energy เยอะมากแต่ส่วนตัวโยอะเป็นคนที่ไม่แต่ก่อนไม่ค่อยออกกำลังกายแล้วก็เป็นคนควบคุมอาหาร
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยพลังงานก็จะมีน้อยแล้วการเป็นผีมันต้องแหกปากโวยวายแบบ
อืม อาๆ
กึกกึกกึกอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ
มันใช้พลังงานเยอะแล้วพอไปถ่ายอะถ่ายแค่ซีนเดียวยังไม่ได้เจาะคือเหนื่อยหอบแล้ว
เหนื่อยแล้ว
ใช่ก็รู้สึกว่าอุ๊ยไม่ได้แล้วถ้าแบบเปิดกล้องจริงๆจังๆอะมันต้องเป็นผีหลายซีนมากๆก็เลยเริ่มออกกำลังกายค่ะ
อา อืม
เริ่มไปวิ่งเพราะว่าแบบพอไปวิ่งอ่ะมันก็จะทำให้ความเหนื่อยของเราเนี่ยเราสามารถอึด
เออ
ทนได้มากยิ่งขึ้นนะไปวิ่งแล้วก็มีเข้าฟิตเนสบ้างค่ะแล้วก็มีการเรียนการแสดงเพิ่มเติมบ้างค่ะ
อันนี้คือเราตั้งใจเองใช่ไหมที่จะทำอย่างนี้
ไม่ ใช่ค่ะพอเรารู้สึกว่าไปแล้วเราอุ๊ยไม่ได้แล้วแล้วพี่ๆทีมงานคือเขาตั้งใจกันมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไปเหนื่อยไปหอบในกองอะมันก็จะเสียเวลาแล้วก็รู้สึกว่าอยากเห็นตัวเองอะทำดีที่สุดในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะก็เลยลงทุนไปวิ่งช่วงนี้ก็จะเห็นอยู่อะไปวิ่งเยอะหน่อยแล้วก็เข้าฟิตเนสเยอะหน่อยก็รู้สึกว่าเฮ้ยหุ่นเราดีขึ้นด้วยค่ะเรา firm ขึ้นด้วยแล้วก็มี energy ในการทำงานด้วยค่ะ
อืมผีในแบบโยชิจะเป็นยังไงจะสวยแบบนี้ไหมหรือว่าจะแบบว่าจำไม่ได้เลย
อ่าตอนแรกก็อาจจะสวยบ้างนิดหน่อยแต่เป็นแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ของเรื่องนี้ที่จะเห็นโยสวยแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น feel เละ
อืม
เละวันแรกเละห้าวันเละเจ็ดวันแล้วแต่ step เลยว่าจะมีแบบความเละแบบเพิ่มขึ้นโยคิดว่าตรงนี้มันสบายตัวโยมากๆถ้าสมมติว่า keep ความสวยอ่ะเราก็จะเอ้ยวันนี้ถ้าความสวยเราจะมี dolly eye ดีหรือเปล่านะหรือว่าแก้มวันนี้เราจะสีส้มหรือสีชมพูแต่ว่าใน part ของผีอะเราไม่มี option ให้เลือกว่าเราจะเป็นผีสวยแบบไหนซึ่งผีแต่งยังไงก็ไม่สวยอยู่แล้วค่ะก็คุณพี่เอาเลยเต็มที่หนูขอน่ากลัวที่สุดก็รู้สึกสบายไม่ต้องมานั่งส่องกระจกว่าพี่พี่ว่าหนูเติม dolly eye ดีหรือเปล่าคะหรือว่าปัดแก้มเพิ่มอีกดีหรือเปล่าค่ะก็สบายดีเหมือนกันค่ะแต่งผีแต่
ไม่แบบไม่ห่วงสวยเลย
ใช่แต่ว่าอาจจะเหนื่อยตอนอาบน้ำนิดนึง
อ่าเรื่องนี้เห็นบอกว่ามันเป็นบทที่เราไม่เคยได้เล่นมาก่อนปกติโยชิจะได้รับบทแบบยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆถ้าซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยบทนำแทบจะไม่ค่อยมีเลยเพราะว่า
เออ
บทยิ่งโยเป็น transgender อยู่แล้วอะค่ะบทก็จะไม่มีความแปลกใหม่เอ่ออาจจะเป็นแบบ เพื่อนๆนางเอกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอ่อเป็นบทเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นความแปลกใหม่ที่แบบเออเป็นผีแล้วมีความเป็น Influencer ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบมีความอาฆาตอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นความแปลกใหม่ที่เราอยากจะลอง
มันมีอะไรให้เราได้แบบโชว์ฝีมือเรามากกว่าเดิม
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นมือใหม่ด้วยเพราะว่าเราห่างหายจากการแสดงไปนานมากๆเลย แล้วก็พอห่างหายจากการแสดงอะเหมือนฝีมือเราก็แบบตกด้วยเราก็ต้องแบบมามารื้อฟื้นใหม่ แล้วก็ดีใจที่มีนักแสดงหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นน้องนีน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โฮอันนั้นคือแทบจะเป็นครูได้เลยเพราะว่าการแสดงของนีน่าดีมากเข้าซีนปุ๊บคือเรางงไปเลยว่าอันนี้ใช่นีน่าจริงๆหรือเปล่า
อ่า
หรือว่าอ่าพี่กระทิงเหมือนกันค่ะกระทิงก็จะเป็นคนที่แบบคอยส่งคอยแนะนำตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนน่ารักมากแนะนำการแสดงให้โยแล้วก็เหมือนแบบ cheer up ว่าโยสามารถทำได้อะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่มีเพื่อนร่วมงานที่ดีมากๆค่ะ
แต่เมื่อกี้กระทิงเขาก็ชมอยู่นะว่าเราโอเคดีเลิศ
เออ
ใช่ๆ
เรื่องความสวยด้วย
ใช่แล้วก็พี่กระทิงก็คือหล่อมาก
เราเราต้านทานความ damage ของเขายังไง
เออ
คือก็พยายามต้านอยู่ค่ะโยรู้สึกว่าแปลกใหม่สำหรับโยอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนที่ถ่ายแบบที่ fitting ชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือโยอะเป็นคนที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามพอใส่ส้นสูงปุ๊บโหเกือบร้อยแปดสิบ
อ่า
เวลาเราไปถ่ายแบบเราก็รู้สึกว่าตัวเราสูงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยไปยืนคู่กับผู้ชายก็ตัวเท่ากันหรือไม่ก็แบบสูงกว่าหรือว่าผู้ชายสูงกว่านิดนึงแต่แบบกระทิงโยได้ต่อโต๊ะนะคะ
เออ
มีการขึ้นโต๊ะนะคะแล้วแบบอุ๊ยขึ้นโต๊ะมาแล้วฉันยังแบบตัวไม่เท่าเธอเลยกระทิงรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆซึ่งไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานมากเพราะว่าเราเราอยู่กับผู้ชายอื่นเราตัวใหญ่ตลอด
อ่า
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะ
หลายคนอิจฉาเราได้เห็นซิกแพคกระทิงแบบว่าด้วยเนื้อตา
เออใกล้ชิด
ได้
ตัวเอง
ใกล้ชิด
ใกล้ชิด
คือทุกคนในกองเห็นหมด
อ่า
พี่ๆทีมงานอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราอาจจะเห็นแบบ
อ่า
ใกล้
ใกล้หน่อยก็พยายามแบบบังคับสายตาให้มองที่หน้า
ระยะประชิด
เราเราอย่าแบบอย่าก้มมองลง
เออ
ลงล่างดูซิกแพคเราแบบพยายามมองใบหน้าเขาอย่างเดียวค่ะ
อ่าเสียงเสียงในหัวอย่าดังนะเสียงในหัว
แล้ว
ใช่เราต้องพยายามข่มเสียงในหัวว่าโอเคโฟกัสที่หน้านะอะไรอย่างงี้
ต้องแบบ
แต่เราสูงเท่าหน้ากระทิงหรอเพราะว่าระดับกระทิงมันก็พอดีอย่างนี้เออ
เออระดับ
ไม่เราก็อย่างงี้ไงอย่าอย่าหันลงอย่าหันลงนะอย่าหันลง
อ่าโอเคงั้นฝากภาพยนตร์ของเราหน่อย
บทบาทของเรา
เออ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์เรื่องรินรดาด้วยนะคะเป็นภาพยนตร์ที่ทุกคนอ่ะตั้งใจทำมากๆก็เป็นเรื่องราวของสะท้อนความมุมมืดจากโลกโซเชียลเนาะนำเสนอผ่านตัวละครที่ชื่อรินรดานะคะเข้าโรงภาพยนตร์ปีหน้าเดือนมิถุนายนนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยค่ะ
ใหม่
โอเค
ขอบคุณนะคะ